สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับและก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เคารพด้วยครับวันนี้ผมได้นำพระรอด กรุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่มาให้ทุกท่านได้ชมกันครับสวยมากๆเลยครับองค์นี้สวยสดงดงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นะครับนี่ครับนี่ครับองค์นี้เลยครับ นี่เป็นยังไงผิวพรรณของท่านครับนี่ดูให้เห็นกันจะๆเต็มๆจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ นะครับให้ชมกันแบบนี้เลยครับโดยไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ ปากจูนะครับเขาบอกปากจูคอเอียงปากจูนะครับนี่องค์นี้ครับ แล้วก็ มี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ท่านได้ชมกันเลยครับโดยไม่ต้องชี้ตำหนิอะไรทั้งใดทั้งสิ้นครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับขยายใหญ่ท่านชมกันเต็มๆนะครับนี่ครับ แสงไฟสีสีอาจจะ จางบ้างเข้มบ้างนะครับกราบประทานอภัยด้วยนะครับนะครับ มาชมกันเลยครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับให้ดูกัน ตำหนิดูอะไรกันไปเลยนะครับ โดยไม่ต้องอ่า จับองค์ท่านบ่อยๆนะครับองค์นี้สามารถกรีดกระจกได้ครับท่านผู้ชมครับนะครับผมต้อง อ่าขอขมาลาโทษท่านนะครับที่เอาไปทดลองแล้วนะครับผม นานแล้วครับนะครับทดลองท่านมานานแล้วครับนี่ คมนะครับคมกริบเลยครับเห็นข้างๆด้านข้างนี่ครับไม่ใช่ นะครับไม่ใช่บอบบางนะครับแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งมากนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนี่ องค์นี้ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับให้ชมกันแบบนี้เลยครับ อาจจะขยายไปใกล้กว่านี้คงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับได้แค่นี้นะครับ นะครับได้แค่นี้นะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวว่าให้ลงให้ท่านอีกดูอีกองค์นึงครับเนี่ยเรามีผมมีสององค์ที่คมชัดแบบนี้นะครับ แข็งแกร่งนะครับนะครับพันสามร้อยปีนะครับนะครับไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอียงให้ท่านดูหน่อยครับนะครับ ที่ไม่ จะมี ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะแร่หรืออะไรนะครับตรงนี้ดำๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอาจจะ เห็นคมชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับกราบประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับพลิกให้ท่านได้ชมกันนะครับ หลายท่านอาจจะดูแวบเดียวก็รู้ว่าพระองค์นี้เป็นยังไงนะครับ นะครับดูกันให้ นั่นเลยครับนี่ครับมีรอยขูดรอยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับ นี่ครับที่ ถูกต้องตามตำรับตำราที่ ท่านผู้รู้นะครับท่านผู้รู้ที่ลงกันไปนะครับท่านผู้รู้นะครับ นะครับให้ดูกันอย่างนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ ท่านผู้รู้กว่าผมนะครับก็ให้ท่านได้ชมกันนะครับนะครับ นะครับว่าพระองค์นี้นะครับ พอจะเป็นยังไงครับนี่ครับดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับแข็งแกร่งมากนะครับไม่ใช่บอบบางนะครับโอ้โห กรีดกระจกได้นี่ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ไม่ธรรมดาครับไม่ได้มาล้อเล่นกันนะครับนะครับ ท่านอาจารย์ คืออาจารย์ผมอีกทีนะครับที่สอนผมดูมาแล้วก็ท่านบอกว่าองค์นี้สุดยอดอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ครับ สามารถให้ลงให้ทุกท่านได้ชมได้ครับโดยไม่อายใครนะครับ โดยไม่ต้องกลัว ระแวงใครนะครับดูครับ นะครับองค์องค์นี้สามารถโชว์ได้เลยครับท่านอาจารย์บอกว่าลุยไปเลยไอ้ ลูกศิษย์นะครับลุยไปเลยไอ้น้องพี่ประมาณน่ะ ผมเขาเรียกเขาอาจารย์นะครับเขาก็เรียกผมน้องครับนี่ครับ นี่ฮะลุยไปเลยครับเขาบอกว่าองค์นี้ สวยสุดๆครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ นะครับ นี่ เป็นไงครับดูใบพงใบโพคมกริบหมดครับไม่มี ดำพร้อยนะครับนี่ครับ พันสามร้อยปีนะครับยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบครับ นี่ นี่ แต่ถ้าส่งกล้องก็จะเห็นอีกอย่างนะครับถ้าส่งกล้อง อ่ากล้องส่องพระนะครับ แบบมีไฟนะครับก็จะเห็น ลึกไปนี่ครับลึกไปนี้กว่านี้อีกครับจะเห็นเป็น นวลนวลเข้าไปอีกอีกอย่างครับนี่ครับ นี่วันนี้ นี่ลูกคราบอะไรของท่านก็ยังติดองค์ท่านอยู่นะครับนี่ครับ ถึงก็จะล้างบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็ ยังล้างไม่หมดนะครับนะครับไม่หมด สิ้นนะครับ คราบกรุคราบอะไรก็ยังติดฝังอยู่นะครับนะครับถ้าต้องส่ง พันองค์พันเอ็กซ์เนี่ยโอ้โหยิ่งคมใหญ่เลยนะครับนี่ครับแต่ให้ดูกันอย่างนี้นะครับให้ชมกันในแบบบ้านๆบ้านบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับนี่ครับ เขาบอกว่าให้ชมกันอีกนิดนะครับนี่เขาบอกว่าด้านหลังนี่ครับจะมีรอยนะครับ นี่ครับรอยบุ๋มๆตรงนี้ครับเขาบอกก็จะจับมาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ จะจับนี่ครับเนี่ยจับอย่างนี้พระขึ้นมานะครับองค์พระขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นรอยบุ๋มๆนะครับ นี่ครับนี่เป็นไงครับรอยมือรอยนิ้วมือนะครับนี่ครับ นี่ครับรอยจับขึ้นมาแบบนี้ครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับด้านอ่า เซียนใหญ่ๆท่านบอกไว้อย่างนั้นนะครับนี่ก็เหมือนนะครับตั้งได้ครับนี่ครับ นะครับไม่ไม่นี่ครับนี่นี่ตั้งนะครับ ตั้งได้นะครับนี่ครับ พื้นนี่เรียบนะครับไม่ใช่ขรุขระนะฮะ นี่ครับสามารถตั้งได้นะครับองค์นี้ไม่ธรรมดาครับนี่ครับ นี่ครับ อ่า สวยนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ธรรมดานะครับองค์นี้ คมเหมือนมิโกนนะครับ ขอบข้างๆท่านนะครับ ขอบข้างๆนี่ครับ คมนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย ไม่รู้ยินเสียงเปล่าครับเนี่ย คมนะครับ คมทั้งคมเหมือนนี่มิโกนนะครับนี่ครับคมกรีดเนี่ยกรีดกระจกได้ครับแหวกเลยครับ อ่าแต่ผมทดลองท่านผมก็ขอเข้ามาท่านมาแล้วนะครับ ขอเข้ามาจากองค์ท่านมาแล้วนะครับ ก็ลูกจะ ขอทดสอบอะไรก็บอกท่านไปนะครับ ท่านก็ คงจะอนุญาตนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมผมสำหรับวันนี้ครับ ก็ล่วงเลยเวลามาเยอะนะครับก็ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บและก็อย่าจนนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับผม